ตั้งแต่กลับมารับงานในวงการแบบเต็มตัวนะคะแอฟ ทักษอรก็ยอมรับว่างานแน่นมากแต่ก็สนุกดีเพราะได้ทำอะไรที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนแอฟไม่ใช่คนที่พูดเก่งนะคะแต่ตอนนี้พูดเยอะขึ้นเพราะน้องปีใหม่ค่ะจากที่ไม่ชอบอธิบายอะไรพอมีลูกปุ๊บเธอก็พูดเยอะที่สุดในชีวิตคราวนี้แหละค่ะสำหรับเรื่องหัวใจนะคะแอฟก็เผยมาว่าก่อนหน้านี้ไม่อยากจะเล่นละครดราม่าชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ที่มีปัญหาเลยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนมักจะให้งานแบบนี้กับเธอเยอะและอาจจะเห็นว่าไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริงแต่แอฟก็อยากจะหนีทางนั้นนะคะส่วนตอนนี้ไม่มีคนมาจีบเลยเธอยอมรับว่าไม่เคยปิดใจนะแต่ก็ไม่ได้สนใจสำหรับคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำงานมันไม่มีเวลาที่จะคิดแต่จริงๆลูกสาวก็เปิดรับแล้วก็ผลักดันตลอดเชียร์ไปหมดเลยเขาอยากเห็นแม่ยิ้มก่อนหน้านี้น้องปีใหม่ก็บอกว่าอยากมีน้องค่ะแต่แอฟก็บอกไปว่าแม่จะมีได้ยังไงแม่อยู่กับหนูทุกวันไม่เคยอยู่กับใครเลยลูกก็บอกว่าเดี๋ยวหนูหาให้เองลูกไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องดราม่าค่ะ
การแต่งงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้ง หรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ เพราะยิ่งโตขึ้น รูปแบบการใช้ชีวิตคู่มันมีมากกว่าที่คิด แต่ตอนนี้เห็นบางคนใช้ชีวิตคู่แบบไม่ต้องแต่งงานก็ได้ มันแล้วแต่ตัวแอฟและคู่ณวัยนั้น สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของแอฟตอนนี้คือครอบครัว
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ